สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ อันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์จะมี หินเจียตัวใหม่นะครับ ก็จะเรียกว่า รีวิวก็ได้นะครับ หรือจะเรียกว่า เอาเป็น ว่ามาแนะนำดีกว่านะครับ บางทีบางคนก็อาจจะ ยังไม่เคย ซื้อยังไม่ลองซื้อนะครับ วันนี้ผมมี เรื่องดีๆนำมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของ ช่องนะครับ และจะได้มี คลิปทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนทุกท่านได้ ดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบสิหินเจียนะครับ หินเจียลูกหมูตัวเล็กนี่แหละครับ ใช้เจียใช้ ตัดเหล็กก็ได้นะครับ ที่มันชิ้นไม่ใหญ่ก็ตัดได้นะครับ พอดีผม สั่งซื้อหินเจียตัวแรกมาใช้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับยี่ห้อ เป็นตัว เนี่ยนะครับ เป็นตัว BT-954 นะครับ ไฟก็เริ่มตั้งแต่ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ กำลังก็มี 50 ถึง 60 นะครับ 750 วัตต์นะครับ 12,000 รอบนะครับ ก็ ผม ซื้อมาใช้ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นแพ็คคู่นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นแพ็คคู่ มีสว่านและก็มี รวมทั้ง หินเจียตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกัน สว่าน ตัวที่ผมใช้ไปตัวคู่กันนะครับ มันถ่านมันหมดผมเปลี่ยนถ่านแล้วก็ใช้ได้ใหม่แล้ว แต่ตัวนี้ ผมเปลี่ยนถ่านแล้ว ก็ไม่หายนะครับ ก็ไม่ติด ก็ไม่ได้ ไปซ่อมหรอกครับ ผมก็เลยบอกว่า สั่งซื้อใหม่เลย เพราะว่ามาเปรียบเทียบราคาดูแล้วก็ ตัวหนึ่งที่ผมซื้อมามันก็ ไม่ถึง500นะครับ ประมาณ400กว่าบาท ถ้าแบ่งหารออกมา2ตัวนะครับ เพราะว่า2ตัวทั้งสว่านทั้งหินเจียตัวนี้ผมซื้อมามันอยู่ที่900กว่าบาทนะครับ ก็ผมใช้มาก็นานแล้วครับ เป็นปี2 ปีแล้วครับก็น่าจะคุ้มค่าแล้วครับ ถ้าคิดเปรียบเทียบอาการในการใช้งานนะครับผมว่ามันคุ้มค่าแล้วแหละ พอดีมันพังผมก็เลยสั่งซื้อ ตัวใหม่เข้ามานะครับตัวนี้กด ยังไงก็ไม่ติดนะครับ ไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงตัวใหม่นะครับตัวใหม่ผมสั่งซื้อมาในราคาแยกชิ้นนะครับวันนี้ผมสั่งมาแค่ ชิ้นเดียวเพราะว่าสว่านผมยังใช้ได้อยู่ ก็สั่งซื้อมาเขาก็มาส่งนานแล้วแหละแต่ผมไม่ได้มีเวลาได้มา รีวิวให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ผมสั่งซื้อมาในเพจ Shopee นะครับ ของ Shopee นะครับ ก็สั่งซื้อมาในราคาตอนนี้รวมไปเสร็จทั้งค่าขนส่งอยู่ที่400ต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้ามันซื้อมาในแยกเดี่ยว ก็น่าจะใช้งานได้ดีกว่าได้นานกว่านะครับแล้วก็เปลี่ยน ผมเปลี่ยนค่ายด้วยนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนค่ายออกด้วย ผมไม่ได้ใช้ค่ายเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นของ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นของ ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับข้างในว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมีของแถมมีอะไรบ้างนะครับ ตัวเก่าของผมมันเป็นรุ่น BT 95 954นะครับแต่ตัวนี้ของผมมันจะเป็น IT 954นะครับแล้วก็ วัตต์ก็จะสูงขึ้นนะครับ ของผมเป็น850ตัวเดิมมันเป็น750วัตต์นะครับ ก็แกะดูเลยก็นะครับ แกะดูเลยแกะดูเลย แกะออกมาก็จะมี นี่นะครับ คู่มือทั่วไปนะครับแล้วก็มีถ่านแถมให้2ก้อนนะครับ มีถ่านแถมมาให้ในใบคู่มือนะครับ แล้วก็โอ้ย ตัวนี้ใบตัดนะครับ ใบตัด1ใบนะครับที่แถมมานะครับ ตรงนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นนะครับใบตัด1ใบ แล้วก็มี ที่จับด้านข้างนะครับ1อันนะครับ แยกตัวนี้ไป แล้วก็มีที่บังเหล็กนะครับแล้วก็ ที่จับ ขันใบตัดนะครับ แล้วก็เป็นตัว หินเจียนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าไม่ ดูการทำสติ๊กเกอร์น่าจะ ไม่ดีเท่าตัวที่ผมสั่งมารอบแรกนะครับดูงานแล้วมันไม่ประณีตนะครับ นี่นะครับของเจแปน อันนี้ของมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่ดูแล้วมัน แต่การใช้งานไม่รู้ว่าจะ ดีแค่ไหนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ก็ลองเปลี่ยนค่ายดูครับ ตัวนี้ก็ เจแปนเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นแต่มันจะเป็นคนละยี่ห้อกันนะครับ ก็ลองเพราะว่าผมเคยสั่ง ไฟเบอร์ตัวใหญ่มานะครับก็เป็นยี่ห้อนี้ก็แรงดีนะครับ พวกนี้ความแรงเขาก็จะแรงดีหน่อย มันไม่แข็งแรงเหมือนตัวโน้นครับ นะฮะ มัน หลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลก ชักไม่แน่ใจครับ ผมก็จะทำการ ลองเสียบปลั๊กดูให้ดูนะครับแต่ผม ไม่แน่ใจ ตัวที่ใส่ อ๋อมันเป็นแม่เหล็ก อ๋อไม่ใช่ ตัวที่ใส่ใบมันหลอกแหลกหลอกแหลกไม่แน่นนะครับ เราจะลองเสียบปลั๊กดูแล้วก็ จะเปิดปิดให้ดูนะครับ แรงนะครับแรงกว่าตัวเดิมนะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ไอ้ ตัวล็อกมันเป็น ล็อกแหลกล็อกแหลก แต่พอเวลาผมจะใช้ผมก็จะใช้ แต่ก็แรงแรงกว่าตัวเดิมนะครับ แต่การใช้งานไม่รู้จะยังไง การใช้งานนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าการใช้งานจะยังไงนะครับแต่ก็ มันเป็นราคาถูกนะครับถ้าตัวที่ซื้อมาในราคาที่แพง ขึ้นมาก็น่าจะดีกว่า แล้วก็การ ระบบเขาก็จะดีกว่านะครับพวกนี้ระบบเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ยัง ดีกว่า ไอ้ตัวเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะครับตัวยี่ห้อที่ซื้อมาใหม่ นี่นะครับตัวนี้ ดูแล้ว ความแข็งแรงสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่ตัวนี้พังไปแล้วนะครับ ระบบตัวนี้จะแรงกว่า ครับเขาก็ให้มามันก็วัตต์มันก็เยอะกว่า นะครับ ตัวนี้พังไปแล้ว ก็ลอง ให้ทุกคนไปตัดสินใจครับว่าจะซื้อรุ่นถูกหรือรุ่นแพงแต่ตัวถูกผมซื้อมาเป็นตัวที่สองแล้ว ก็ เอามาใช้งานของผมมันใช้งานไม่เยอะครับใช้งานแค่ทำ นิดๆหน่อยๆทำงาน DIY ของทำที่บ้านนะครับไม่ได้ไปรับจ้าง ใครนะครับมันก็ มีติดบ้านไว้ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์ก็ มีคำแนะนำ ให้เลือกให้ทุกคนทุกท่านไป คิดพิจารณาเองนะครับแต่ก็คือที่รีวิวให้ดูคือเปรียบเทียบนะครับ ซื้อมาตัวแรกตัวที่สองมันเป็นยังไงนะครับแต่ตัวนี้ตัวใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับแต่ก็พอจะรู้แล้วแหละ ว่าการใช้งานมัน ก็ประมาณเดียวกันนะครับ ก็จะดูว่าเขาจะใช้งานได้กี่ ชั่วโมงนะครับ กี่ครั้งเขาถึงจะพังไปนะครับ ก็ซื้อมาในราคา400กว่าบาทครับ ก็ถ้าได้สัก2 ปีก็น่าจะคุ้มนะครับ2 ปีคือไม่ได้ใช้งานตลอดนะครับก็ทำมั่งไม่ทำมั่งนานๆทำทีนึงก็ถ้าตีเป็นชั่วโมงก็ไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ ถ้าทำกันจริงๆแต่ก็มันใช้งานได้เยอะนะครับ ใช้งานได้เยอะได้หลายอย่าง ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีครับ